ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เนาะเราก็ไหว้ พ่อปู่นะคะ เพราะว่าเอ่อหมู่บ้านนี้เนาะค่ะ หมู่บ้านนี่ เอ่อแม่ครู่ได้เอ่ยไว้นะคะคือจังว่าไลฟ์สดน่ะเนาะ อ่าที่ทุกคนได้เห็นนะคะว่า ถ้าเลขสองห้าศูนย์เลขปูเฮ้านะคะขันเขาเอ่อออมสินนะคะขันเขาออมสินเอ่อ แม่ครู่จะไปซื้อของมาถวายทันทีเลยอาจจะไหว้เลยเด้อปู่เนาะคะแต่หมู่บ้านนี้เนาะค่ะไปซื้อของแล้วแม่ครู่ก็ได้ของมาซ้ำนี่นะคะก็เลยรีบ รีบเอ่อทำแต่เช้านะคะนี่แหละค่ะ ก็เอ่อเลขประทัดนะคะเลขประทัดบ่มีว่าประทัดอันใด บ่ออกเด้อท่านผู้ชมบ่มีว่าอันใดบ่ออกนะคะ ในในความฝันของแม่ครู่นะคะแม่ครู่บ่แน่ใจนะคะบ่แน่ใจว่าปู่เอ่อบอกให้จุดไหมหรือจังใดเนาะค่ะเพราะว่าคำผ้าพระโชคน่ะเพิ่นเปิดประตูก่อนนะคะแม่ครู่ก็เลยเอ่อ ก็เลยตื่นเห็นไหมค่ะก็เลยตื่นแม่ครู่ก็เลยว่า เอ่อจะเอาเลขประทัดเอ่อ จะจุดประทัดเก้าไม่บ่หรือจังใดเนาะค่ะจึงเอ่ออยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะเฮาจุดประทัดนั่นคือเก้าแปดแปดแปดสี่เนาะค่ะก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ เอ่อแม้แต่ลูกสาวของแม่ครู่นะคะก็ซื้อแปด แปดเก้าแปดแปดสี่แปดเนาะค่ะเพิ่นบ่เฮ็ดเป็นแปดเบิ้ลเด้อค่ะเพิ่นเป็นแปดเก้าแปดแปดสี่แปดเพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะแต่ว่าเอ่อตัวเลขสองตัวเก้าแปดอันเนาะค่ะเพิ่นว่ามันอันมันบ่ได้นะคะเอ่อแม่ครู่ว่าเอ่อปู่เอ้ย ถ้าเลขสองศูนย์ห้าเข้านี่กระจกปูน่ะจะงามคือเก่าจะบ่แตกคือเก่าเนาะค่ะก็มีหลายคนได้เนาะค่ะได้กับผู้ใดได้แล้วก็ขอให้ได้อีกเนาะค่ะแล้วคนที่เอ่อได้ได้อยู่นะปู่เอ่อเพิ่นได้แล้วใน เอ่อก็ให้เพิ่นได้เด้อปู่เด้ออย่าให้มีอิหยังมาของมาค่าให้เขาได้เอาเงินจ่ายกันเด้อปู่เด้อเอออย่ามีการคดโกงกันเกิดขึ้นก็ขอให้เขาอ่าได้เงินมาขอให้ลูกให้หลานได้เงินมาปู่ให้เขาแล้วก็ต้องให้เลยเด้อย่าให้มีอุปสรรคเนาะอ่าบ่ให้มีอุปสรรคปู่ก็ ไปนำท่วงไม้เขาเด้อปู่เด้ออ่า มาสันเหล่าของหวานผลไม้ลูกหลานอ่าขึ้นให้แล้วเนาะค่ะขึ้นให้แล้วท่านผู้ชม นี่ เลขประทัดนะคะ เลขประทัดนี่เด้อเลขประทัดนี่อยู่ในกลุ่มจะเห็นทุกคนนะคะแล้วก็เราก็ไลฟ์สด ไว้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะมื้อนั้นเฮ็ดคลิปที่ทำอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเฮากะ ได้ถ่ายทำไปให้เมืองแน่เป็นบางส่วนเนาะค่ะ เอ่อลอดช่องนะคะปู่ย่าตายายเพิ่นมักกินลอดช่องนะคะก็เอ่อองุ่นนี่นะคะก็ ก็ต้องขึ้นตลอดเนาะอืม ก็ต้องขึ้นเพราะว่าองุ่นเป็น ผลไม้มงคลนะคะ อยู่บนข้างบนนะคะก็ถวายอืม อันนี้ของปู่เนาะค่ะถวายของปู่นั่นก็คือ เอ่ออินทผลัมนะคะแล้วก็แม่ครูไป ไปธุระมานะคะเลยไปพอไปเห็นได้ซื้อมาถวายมึงเนาะค่ะแต่อินทผลัมไม่เคยถวายนะแต่แม่ครูก็ถวายแล้วก็เอ่อมะขามเนาะค่ะอันที่ขาดบ่ได้คือมะขาม แล้วก็ ถวายผลไม้เอ่อพระนะคะอืมน้ำก็ขึ้นนะคะน้ำก็ขึ้น นี่แหละค่ะมองจุดสำคัญที่ เอฟ ซี ได้สามตัวแตกเทิงเทิงเอ่อรัฐบาลไทยแล้วก็เอ่อ ได้ ออมสินนะคะออมสินสามตัวแตกนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมมันแตกแล้วนี่นี่นี่มันโดนก้อนหินเห็นไหมคะ คือ มันโดนมีอะไรกระแทกเนี่ยมันถึงแตกนะคะ เออถ้าถ้าแตกเองมันมันก็แค่ร้าวใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือโดนโดนกระแทกเลยนี่ค่ะ คือคือโดนก้อนหินนี่ค่ะ โดนก้อนหินเลย ค่ะโดนก้อนหินเนาะอืม ก็คงจะหาปัจจัยนะคะมามา นั่นให้ปู่นะคะมาเอาออกให้ปู่ แล้วให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดมาวัดเนาะค่ะ อืม เดี๋ยวหาปัจจัยก่อนเด้อ ลูกหลาน เอ่อเขาได้เขาถือเขาเสียนมาสอมมาแซมให้ดอกปู่เอ้ย ติดแต่ว่าให้ลูกหลานได้เบิดทุกคู่ทุกคนนำเด้อปู่เด้ออืมอย่าเว้นอย่าวักให้ได้เบิด ค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้จุดอีกดอกค่ะบ่ได้จุดแต่ว่าแม่ครูน่ะฝันต่องวดแล้วเด้ค่ะ แม่ครูฝันต่องวดแล้วอืม ฝันต่องวดแล้วล่ะ เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ แม่ครูฝันมาจังสี่เด้อค่ะเด้อ แม่ครูฝันว่าลูกศิษย์ของแม่ครูที่ว่าได้รับยศไม่ไหวนี่แหละค่ะ ได้รับยศนั่นเพิ่น เหมือนกับ ไปธุระนี่แหละค่ะในความฝันน่ะ คือจังว่าเพิ่นไปธุระ แล้วตรงนั้นน่ะเขาไอ้เขามี มีสอมมีแซม เอ่อ ถนนนะคะ รถรถเฮ็ดถนนเห็นไหมค่ะเพิ่นคั่ง เพิ่นคั่งแล้วเพิ่นเอารถเอ่อแมคโครเห็นไหม เออมาเกาะ มาเกาะรถลูกศิษย์ผู้นี้นะคะเกาะ เกาะลากมาเลยนะคะ ให้ว่าทางท้ายนี่แตกเบิดเออแตกเบิดหลุดเบิด ก็บอกบอกลูกศิษย์ผู้นั้นว่าให้ขับหนี เออขับออกขับไปลบไปมองหันมองนี้นะคะเพิ่น เพิ่นก็มาซักเอาทั้งหน้าอีกเนาะซักเอาทั้งหน้าอีกอืมซักทั้งทั้งท้ายซักทั้งทั้งหลังเนาะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวสิไปสอบถามอยู่ดอกว่าหมายเลขทะเบียนรถเพิ่นอีหยังเนาะค่ะเออ ก็เลยบอกว่าแจ้งตำรวจจับเลยว่าซั่นผู้เจ้าตะโกนเนาะค่ะแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจจับเพิ่นโลดว่าซั่นอืม เพิ่นขังเนาะค่ะแต่ว่าในความฝันน่ะเห็นผู้ใหญ่บ้านเห็นอีหยังเนี่ย อ่ามาดูแลเนาะค่ะมา เหมือนกับแบบควบคุมตัวนะคะ เออแม่ครูก็เลยว่า ปู่บอกเลขตัวงวดบ่บอกไอ้หมายเลขทะเบียนรถผู้นี้บ่เออ แต่ว่าน้องอ่ะน่ะได้รับยศนะคะนั่นก็คือเอ่อ ได้ได้รับยศ มีคนมีมีรุ่นเขานะคะมีรับยศนะคือเจ็ดสิบสามคน เจ็ดสิบสามคนกับเอ่อรุ่นที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะเพิ่นได้รับยศนะเออที่แม่แม่แม่ครูได้ไปร่วมงานเพิ่นเนาะค่ะ ลองเอาไป เอ่อ ไป เพื่อนบ้านดูนะคะเอาไปเพื่อนบ้านดูเออ ถ้าไปลาวหรือว่าไปฮานอยเนาะค่ะโอ้ยแม่ครู ลาวมือวันศุกร์เสียดายว่าสั่นย้อนยากเออย้อนมีธุระหลายอย่างเนาะเออมีธุระหลายอย่างเลยบ่ได้ บ่ได้ ซื้อไว้เนาะค่ะ พอกลับมาถึงอืมมาส่งมาหยังอีกก็ธุระเยอะเนาะค่ะแล้วก็ไปทำธุระต่อนะคะ เออก็เลย กลับมาดึก พอกลับแม่ครูก็รีบนอนนะคะก็โชคดีที่ปู่เอ่อได้มาบอกมาต้องนะคะว่าเอ่อไปล่าขันเพลินนะคะ ล่าขันเพลินเอ่อก็วันนี้นะคะตอนเย็นนะคะเอ่อยังไม่ได้ขึ้นนะคะขันครูยังไม่ได้ขึ้นแม่ครูจะขึ้นขันครูนะคะคือขันครูขันครูหาร้อยห้าสิบสองบาทขันซื้อห้าสิบสองบาทอืมฝันว่าเพิ่นว่าให้ให้ล่อไอให้ล่าขันครูโอ้ยท่านผู้ชมแม่ครูลืมตวล่ะ เพิ่นบอกว่าล่าผ้าเข่าน้ำผ้าหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นมาล่าผ้าเข่าโอ้มืออื่นเนี่ยเดี๋ยวสิไหวไหมเด้อปูเด้อเดี๋ยวมืออื่นเช้าเดี๋ยว อ่าลูกหลานสิขึ้นผ้าเข่าให้อีกผ้าหนึ่งเด้อปูอืม เดี๋ยวปู มืออื่นจะขึ้นผ้าเข่าให้โอ้ยลูกหลานเอ่อลืม ลูกหลานขออัน ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เดี๋ยวมือมืออื่นเนาะค่ะมืออื่นเช้าจะขึ้นผ้าเข่าให้น้ำเนาะขึ้นผ้าเข่าให้น้ำ เออ ก็ อย่างที่บอกเนาะค่ะว่าเอ่อตัวเลขนะคะตัวเลขถ้าอยู่ถ้าอยู่กาฬสินธุ์ค่อนข้างจะเป๊ะนะคะค่อนข้างที่จะเป๊ะ เอ่อถ้าไม่ใช่ตัวเลขของปูนะคะแล้วหรือเอ่อ ก็จะไป จะไปเลขประทัดเลยเนาะค่ะประทัดเรานะคะตั้งแต่จุดมาไม่มีประทัดอันไหนไม่ออกนะคะแม่นจุดไม่กะ กะเป็นคือเก่าได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นแปดหกเนาะค่ะจุดไม่กับแปดหกคือเก่านั่นก็แสดงว่า เอ่อตัวเลข ตัวเลขนี่ คือยังเป็นตัวเก่าอยู่นะคะเอามีหลายคนสับสนมาแม่ครู่แม่ครู่จับจังไดตัวเลขเอ่อที่เป็นเป็นเลขประทัดนี่เดี๋ยวแม่ครู่จะพามึงนะคะเด้อ อันนี้เนาะค่ะนี่เลขเลขเลขประทัด เลขเลขประทัดเด้อค่ะเด้อ เลขประทัดนี่ ถ้าเป็นเลขรัฐบาลเนาะค่ะคู่อย่างเงี้ยนะมันจะคู่มันจะไปด้วยกันนะคะหรือเราจะเอาอันนี้บ่แม่นว่าเลขออกแล้วแล้วมาเว้าเด้ค่ะเพราะว่าทุกครั้งแม่ครู่จะว่าจังซี่ ถ้า แปด แปดสี่จังสี่อันอันแปดนี่มันจะบ่มาถ้าไปเอ่อ ไป เพิ่นเอิ้นหยังล่ะเอ่อ ไปลาวหรือว่าไปเอ่อดอกบัวนี่เนาะค่ะอ่าไปลาวหรือดอกบัวนี่เนาะอ่า ของอันนี้มันจะบ่คู่กันสมมติว่าตัวนี้มันบ่แม่นเลขแปดเนาะค่ะอ่าตัวนี้ไม่ใช่เลขแปดเนาะค่ะสองอันนี้มันจะคู่กันได้ แต่สองอันนี้คู่กันไม่ได้นะคะแต่สองอันกับ ไออันนี้ก็อันนี้นะคะอันนี้ก็อันนี้น่ะจะจะคู่กันได้ ถ้าไม่ใช่เลขแปดนะคะถ้าบ่แม่นเลขแปดมันจะคู่กันได้หรือ ถ้าเป็นรัฐบาลไทยคู่กันได้ค่ะคู่กันได้เด้อเพิ่นว่ากับแม่ครู่บอกว่า เอ่อบ่บ่คู่กันนั่นดิถ้ารัฐบาลไทยคู่กันได้สังเกตตัวที่เอ่อสองสี่นั่นไหมค่ะสองสี่กับเก้าเก้าสองนั่นไหมเออแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นออมสินธกสหรือ เอ่อลาวนะคะมันจะไม่คู่กันค่ะมันจะสลับกันจังสี่เห็นไหมเก้าสี่อ่ะ เก้าสี่น่ะเห็นบอมันออกแล้วออกแล้วออกอีกค่ะ อ่า นี่ เห็นบ่ค่ะ เลขเลขที่จุดไปแล้วก็กลับมาออกอยู่ตลอดเด้อค่ะนี่เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ออกแล้วออกอีกอยู่นี่เห็นไหมเออ นี่อันนี้ก็คือเอ่อวันที่เราจุดออมสินงวดที่แล้วนะคะเห็นบ่ค่ะเอ่อออกทั้งศูนย์สามออกทั้งห้าสามเห็นบ่ค่ะแต่ว่าศูนย์ห้านี่มันจะบ่ออกเห็นบ่คะศูนย์ห้าแต่ไม่ออกแต่ว่าตัวนี้กับตัวนี้ออกนะคะตัวนี้กับตัวนี้นะออกหมายถึงว่าสามกับห้านี่จำได้บ่ผู้ที่ได้เอ่อสามศูนย์กับเอ่อ กับสามห้าของออมสินนะคะคือสองตัวนี้มันจะไม่คู่กันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลไทยมัน มันจะคู่กันได้นะคะมันจะคู่กันได้สำหรับเอ่อ สำหรับเลขประทัดนะคะอืม เนี่ยค่ะ ถ้าเราจับนะคะถ้าถ้าเฮาจับเนาะค่ะถ้าเฮาจับ นั่นก็คือเอ่อถ้าจับแบบนี้นะคะก็คือ เอาตัวนี้ มาเป็นหลักร้อยก็ได้นะคะเอาเห็นบ่ เอ่อทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เอาตัวเลขแปดเนี่ยนะคะเลขแปดนี่มาเป็นหลักร้อยก็ได้นะคะเอ่อไม่ว่าเราจะจุดครั้งไหนนะคะเอ่อสามตัวนี่เฮาเอาก็ได้นะคะสามตัวเอาได้นะคะหรือเราจะทำอีกทีหนึ่งก็คือเอาตัวแรกของสามตัวมาคู่กันกับข้างบนนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเอ่อมันเป็นมันเป็นตลอดไหมคะท่านผู้ชมเออมันเป็นตลอด เออเดี๋ยวแม่ครูจะกลับกล่องให้เด้อ นี่ นี่ค่ะ แปดแปดสี่จังสี่ถ้าไปรัฐบาลเนาะค่ะเฮาเฮาเอาตัวนี้ไปเบิดเลยก็ได้เนาะค่ะเอาไปเบิดเลยก็ได้หรือเราจะเอาแปดเก้าแปดจังสี่ก็ได้เนาะค่ะเพราะมีลูกศิษย์หลายคนนะคะเขาเฮ็ดจังสี่เนาะค่ะแล้วเขาก็มาบอกแม่ครูว่าให้ทำแบบนี้นะเพิ่นว่าแต่รัฐบาลเอ่อรัฐบาลทำได้แต่ถ้าเป็นฝั่งโขงหรือเอ่อธกสออมสินไม่ให้ทำนะคะก็คือแปดนี่ตัดออกหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่แปดนะคะถ้าถ้าบ่แม่นเลขเบิ้ลเนาะค่ะ คือตัวกลางอ่าเขาบอกเป็นตัวกลางเนาะตัวกลางนี้จับคือไม่ต้องจับเลยค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์บอมา แต่สองตัวนี้คือมันจะมาตัวแรกกับตัวสุดท้ายมันจะมานะคะแต่สองตัวนี้คือยังไงมันก็คู่กันตลอด เนาะค่ะแต่รัฐบาลไทยมันออกนะเก้าสองก็ออกสองสี่ตรงๆเลยเนาะค่ะ นี่ล่ะเพื่อนมาเพื่อนให้ตรงๆแต่ว่าในความฝันของแม่ครูแม่ครูไม่มั่นใจพอคำผ้าผ้าโชคน่ะเพื่อนเพื่อนเอ่อ เพื่อนอันนั้นแม่ค่ะเพื่อน เพื่อนเปิดประตูก่อนนะคะเพื่อนเปิดประตูก่อน แต่แม่ครูได้ยินว่าเกี่ยวอะไรกับเลขประทัดนี่แหละแม่ครูก็เลยว่าฮึหรือว่าเพื่อนให้จุดประทัดไหมเนาะค่ะแต่เราจุดมามันก็เป็นแปดหกอยู่ดีนะคะอ่าเป็นแปดหก นี่ค่ะ เป็นสองแปดหกนะคะสองแปดหก หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะ เลขของปูเด้อเลขของปูบ่ว่าจะเป็น เลขประทัดหรือเลขท่านให้นะคะก็คือเก้ากับหกตัวเดียวกัน ตัวอื่นไม่ต้องแปลนะคะ เลขของปู่ขึ้นลงหนึ่งแต้มเท่านั้นเนาะเอาดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำกับผู้ที่ได้สามตัวแตกนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยและก็ออมสินนะคะอ่าเพิ่นมาคือบ่เคยเห็นเพิ่นมาคือบ่เคยเห็นไอ้ตัวนี้นะคะ ตอนที่เราละเราเราทำคลิปอยู่ที่กาฬสินธุ์เราก็ลงให้ดูนะว่าได้อะไรจังเสียนเนาะค่ะ ได้อีหยังจังเสียนเนาะค่ะเอ่อถ้าคุณชอบคุณก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอ่อก็คือตัวแม่ครูก็บ่รู้ดอกว่ามันจะออกกันไหนแม่ครูก็คือเอ่อทำตามความเชื่อของตัวเองเนาะค่ะทำทำเอ่อความเชื่อของตัวเองคือเอ่อถ้าเลขประทัดจุดก็คือได้แบบนี้เลยนะคะ เลขประทัดนี่บ่เคย บ่ถูกนะคะ ถูกทุกครั้งทุกงวดแต่จะเป็นรัฐบาลไทยหรือออมสินหรือธกสเท่านั้นเองนะคะ อืม มื้อนี้ก็มาไหว้ปู่มาไหว้อาย่าเนาะค่ะที่เพิ่นให้สามตัวแตกทั้งออมสินและรัฐบาลนี่ เอ่อเพิ่นก็อยากได้กระจกเนาะค่ะ กระจกเพิ่นแตกท่านผู้ชมกระจกเพิ่นแตก หน้าต่างเพิ่นแตกเนาะค่ะร้าวมันร้าวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ ส่งอยู่ที่เทวาลัยนะคะ เพราะว่าตัวแอร์แอร์ตัวใหญ่น่ะมันมัน มันช็อตนะคะ ไอเขาเอิ้นอหย่างอ่ะฝ้าลง ค่ะฝ้าลงก็เลย ก็เลยเอ่อ น่าจะข้างในมันน่าจะไหม้อะค่ะเออน่าน่าจะไหม้ก็เลยก็เลยเปิดบ่ได้เพิ่นเลยรอดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ ได้ทำอยู่ตรงนี้สักเท่าไหร่จังเสียเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เปิดเนาะค่ะ ส่วนมากถ้ามีทำก็จะเปิดแอร์ ให้จังซี่เนาะเพิ่นก็จะอยู่ได้จังซี่นะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมันพังเออมันพังปู่เอ้ยขออีกเด้อ <laughs> ขออีกเด้อ สิได้อยู่ดอกปู่เออขอให้ลูกหลานเอ่อผู้ใดเพิ่นนั่นซื้อก็ให้เพิ่นได้กันเออให้เพิ่นได้มาเด้อเออเพิ่นซื้ออันใดก็ดี เอออย่าให้ เขาต้มเขาตัวเด้อปู่เด้อ เอา นี่ละค่ะมื้อนี้ มาเอาบรรยากาศ ไหว้ ปู่ให้ทุกคนดูแล้วก็อธิบาย ตัวเลขประทัดให้ฟังนะคะว่า ปกติแล้วประทัดเพิ่นจับแบบใดนะคะเพิ่นจับแบบใดก็จะจับประมาณนี้นะคะอ้าวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ